สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็ มา ดูอีกคลิปหนึ่งคลิปล่างนะคะ เอฟ ซี ก่อนที่เราจะไปคลิปบน เราสามตัวบนนะคะ อ่ะมาดู สูตร สามสูตรสี่สูตรนี้เราจะเน้น เลขตัวไหนให้ เอฟ ซี เพื่อไปพิจารณา อีกรอบหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก่อนจะไปชมก็ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราก็จะนำสูตร ทั้งสามสูตรมาชนกันเอาเป็นสี่สูตรเลย เอฟ ซี เราก็จะใช้ ให้เยอะขึ้นมานิดนึง นะคะ เราก็จะ เพื่อความชัวร์ ก่อนจะชมก็ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำทางรายการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อ่า ยอดวิว จะได้ไปดัน เอ ไอ ให้นะคะ อ่าแล้วก็จะมาดูกันเลยนะคะ เราก็จะนำสูตร ที่ติดอันดับของเรามา สูตรนี้ก็ มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี แสงมองเห็นไหมอ่า ติด ทั้งล่างทั้งบนมาตลอด นะคะ เราก็ได้ได้มาแล้วนี่ก็คือสูตรนี้นะคะ เจ็ดกับหก นะคะ เราก็จะมา เจ็ดกับหกนะคะ เอฟ ซี เราก็จะมาใช้สูตรสองตัวล่าง เราสูตรสองตัวล่างมาจับคู่นะคะ มา วันนี้ สองตัวล่างของเรา ไม่ชนกันจับคู่แล้วน่าจะมานะคะ นี่เขาเข้ามาตลอด นี่ก็เข้ามาหกหนึ่งแปดเจ็ดก็เข้ามานะคะ อ่ามีบางครั้งถ้ามันชนกันก็คือเข้าตัวเดียวนะคะ เอฟ ซี อ่า อ่าเขาก็จะเข้าตัวเดียวนี่เขาเข้ามา อ่า หลายงวดเหมือนกันนะคะนี่ อ่าเข้ามาตลอด ก็มีอ่า หกสามเข้าสามตัวเดียวเพราะเขาชนกันนะคะ สามหนึ่งเขาเข้าสามตัวเดียวนะเข้าสามหนึ่งนะคะเข้าเป็นตัวชนนะคะเข้าตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ชนกันแน่นอนว่าเลขเด่นต้องมานะคะ อ่าตัวนี้ก็ เป็น อ่า ออก แปดเจ็ด ออกเจ็ดเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ออกเจ็ดเจ็ดก็มา อ่ารอบนี้เขาก็ได้มาตัวนี้นะคะ เอฟ ซี อืม อ่ารอบนี้เขาก็ได้มาตัวนี้ หกเจ็ดแปดนะคะ อ่าหกเจ็ดแปด อ่าสามกับสี่ หก เจ็ดแปด จับด้วยสามกับสี่ สิบหกพย หกแปดนะคะ อ่าแล้วก็จะติดว่าสิบบน อ่า สามกับสี่ อ่าชน สองสูตร นะคะ เจ็ด หก แล้วก็ ติดบน เราจะว่าติดบน อันนี้หน่วยบน หก เจ็ด แปดนะคะ อ่า เราได้มาแล้วทั้งหมด เพื่อความชัวร์มั่นใจเรา สูตรตัวเดียวเราจะสูตรตัวเดียวมา ชนกัน นะคะ สี่ เจ็ดหกก็ไปแล้วสูตรตัวเดียวเรามาชน เราจะใช้สูตรตัวเดียว มาจับคู่ สิบล่างของเรา นี่ก็ ชนนะคะ เอฟ ซี ชนเจ็ด เด่นล่าง นี่ก็เข้ามาตลอดชนสามกับหนึ่งนะคะ อ่าชนสามกับหนึ่ง ชนสามกับหนึ่ง ติดล่างของเราชนหกกับเจ็ดนะคะ สี่ อ่า ทีนี้เราก็ ชนสามกับหนึ่งแล้ว ตัวเดียวล่าง ชนสามนะคะ เราก็จะเน้นไปที่สามนะคะ สี่ เราเน้นไปที่สาม สิบสิบอ่าสิบล่าง ไปเขียนไปบนหมดเลยสิบล่างติดล่าง ชน อันนี้สามสูตรนะคะ เอฟ ซี สามสูตร คือชนสาม คือลองตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือชน หกกับเจ็ด เด่นที่สุดก็คือ อ่า สองตัวล่าง มี สามหก สี่หก เน้นหกนะคะ อ่าแต่แล้วก็ชอบเจ็ดเหมือนกัน สามเจ็ด สี่เจ็ดนะคะ อ่ากัน นะคะ เอฟ ซี หกหก หกแปด หกเจ็ด นะคะ เรากันไว้นะคะ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี ถ้า อ่า ชอบก็จับได้นะคะ จะมีคู่หนึ่งก็มีสามแปดกับสี่แปด จะมาไหม อืมแต่แปดก็ มาแล้วไม่น่าจะมาอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่า คิดว่า ถ้าเลขมาก็จะเป็นลักษณะนี้หรือเปล่านะคะ อ่า อ่ะ แค่ไปดู อ่า ไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ อืม นะคะ ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่าน สองตัวล่าง เด่น อ่าเน้น เลขที่ ชนกันติดล่างติดบนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจ อ่าลงให้ ที่ อ่าอันนี้ที่อะไรที่แปด อ่าพยหกแปดนะคะ ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้านะคะ อ่ะแคปไปเลยนะคะแคปแล้วก็ อ่า อย่าลืม กด มันมานกันทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ ฝนตกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ